อย่าลืมพกร่ม เช้าสายบ่ายเย็นฝนตก วันละมากค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมพกร่ม เช้าสายบ่ายเย็นฝนตก วันละฝนตกถนนลื่นนะคะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ ฝนตกรอบบ่าย อากาศเย็นสบายค่ะ มากค่ะ บ๊ายบาย บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก ตกทุกวันเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ อย่าลืมพกร่ม เช้าสายบ่ายเย็นฝนตก วันละอย่าลืมพกร่ม เช้าสายบ่ายเย็นฝนตก วันละ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ ฝนตกรอบบ่าย อากาศเย็นสบายค่ะ ตกทุกวันเลย วันละหลายรอบค่ะ ฝนตกถนนลื่นนะคะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ บรรยากาศมาให้ชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ ท่านทุก ตกทุกวันเลยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆสองสามเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดีค่ะ เอาภาพ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ ฝนตกถนนลื่นนะคะ เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก ตกทุกวันเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก ตกทุกวันเลยค่ะ บรรยากาศมาให้ชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ ท่านทุก ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ตกทุกวันเลย วันละหลายรอบค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกไหมคะ กรุงเทพเอกมัยฝนตกค่ะ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ หน้าค่ะ บ๊ายบาย สักสองสามเวลาเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดีค่ะ เอาภาพ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ อย่าลืมพกร่ม เช้าสายบ่ายเย็นฝนตก วันละ บรรยากาศมาให้ชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ตกทุกวันเลยค่ะ หน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝนตกถนนลื่นนะคะ หน้าค่ะ บ๊ายบาย ตกทุกวันเลยค่ะ บรรยากาศมาให้ชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ฝนตกรอบบ่าย อากาศเย็นสบายค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฝนตกดีค่ะค่ะ ตกทุกวันเลย วันละหลายรอบค่ะ เอาภาพบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เพื่อนอย่าลืมพกร่ม